โออิชิบุฟเฟ่นะคะ อยู่ที่ซีคอนบางแค ที่นี่นะเป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะคะ เวลาเปิดของเขาห้างเปิด 10 โมงนะคะ แต่ตัวร้านเปิด 11 โมง ตอนนี้ก็ได้เวลา 11 โมงแล้ว มาเช้านะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ ราคาตอนนี้นะคะ อัปเดตราคาโออิชิบุฟเฟ่นะคะ ผู้ใหญ่ราคา 629 บาท เด็กส่วนสูง 101 ถึง 140 เซน 315 บาท แล้วก็เด็กส่วนสูง 80 ถึง 100 เซน ราคา 150 บาท เวลานะคะ รับประทานได้ 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะคะ เลือกที่นั่งแล้วนะคะ เราก็มาเดินดูอาหาร มุมนี้เป็นเทปันยากิ ถ้าเราจะกินเทปันยากินะคะ เราก็เอาหมายเลขที่โต๊ะมาเสียบที่เสานะคะ แล้วเดี๋ยวน้องพนักงานก็จะเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะ ตรงมุมนี้เป็นทาโกยากินะ แล้วตรงข้ามมาตรงนี้จะเป็นปลาดอลลี่3รส อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นสตูซี่โครงหมูนะ นี่เป็นเกี๊ยวซ่า และข้างๆกันนี้เป็นผักขมอบชีสนะ อันนี้เป็นมุมยอดฮิตนะคะ ก็จะเป็นประมาณพวกซูชิต่างๆนะคะ รวมถึงแซลมอนก็จะอยู่ในโซนนี้ โออิชิบุฟเฟ่นะคะ เมื่อเรามาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ 500 กว่าบาทนะมาปีนี้ล่าสุดนะ เดือนกันยายนนะคะ ก็ราคาอัปเดตเป็น 629 บาทรวมแวตแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูทั่วๆไปของร้านนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนที่ทำของสดนะคะ แล้วก็พนักงานจะนำไปเสิร์ฟให้นะคะ ก็จะมีกุ้งผัดพริกเกลือ ปลาดอลลี่นึ่งมะนาว อ๋อ มีเยอะอยู่นะคะ เป็นผัดผักก็มีนะคะ รวมถึงก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะนี่นะก็เอาหมายเลขมาเสียบไว้ที่ต้นเสานะคะ เดี๋ยวเดินไปดูโซนน้ำ จะเป็นน้ำโออิชิกินทีทั้งหลายนะคะ รวมถึงน้ำอัดลมตรงนี้นะคะ เป็นรีฟิล แล้วก็ของหวาน ส่วนมุมนี้เป็นมุมของภาชนะ นะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนของสลัดนะฮะ สลัดแล้วก็ผลไม้ อันนี้เป็นไข่ตุ๋นนะฮะ ตรงส่วนนี้จะเป็นของหนักนะคะเป็นข้าวแล้วก็มีซาลาเปา ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกชาบูนะฮะ นะเราก็เลือกกินเฉพาะที่เราชอบนะคะมีแซลมอนแล้วก็เทปันยากิเนื้อ อันนี้เป็นโรลสไปซี่นะคะแล้วก็ปลาดอลลี่3รสนะฮะ ก็เกี๊ยวซ่าแล้วก็ผักขมอบชีส และอันนี้ก็คือผัดกวางตุ้งนะมีไข่ออนเซ็นด้วยนะแล้วก็ผลไม้นะ โอเคนะคะสำหรับการอัปเดตรีวิวนะคะโออิชิบุฟเฟ่บางแคนะคะทั้งราคาและอาหารเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ